นั้นการที่เราเจริญพระกรรมฐาน มันดีอย่างไร มันดีที่เราเรานั้นจิตเราไม่ส่งออกไปภายนอก จิตเมื่อไม่ส่งออกไปภายนอกภัยมันย่อมไม่มาเข้ามาถึงตัวเรา นั้นจิตนี่ที่มันจะมีปัญหามีเพศมีภัยเนี่ยก็เพราะด้วยกายที่เราก็ทำลงไป แต่ วาจาที่เรากล่าว ใจที่เราคิดชั่ว ไอ้สิ่งเหล่านี้เลยที่ทำให้เกิดเพศภัยมันเกิดขึ้น แต่เมื่อเราสำรวมกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีมันระงับสงบได้ แม้มันไม่สงบ แต่ก็ให้มีสติกำหนดรู้ ไอ้ที่ไม่สงบนั้น แต่เมื่อเรามีเท่าทันเห็นอารมณ์เหล่านั้นมันจะค่อยๆดับลงไป นิโรธมันก็บังเกิด แต่ ก็เหมือนอุปมาว่าในขณะที่เรายังเดินในทางเดินแห่งมรรคแม้มันยังไม่เข้าถึง นะ หัวใจของมรรค นะ เมื่อในขณะที่เรายังเดินอยู่ ย่อมมีอุปสรรคย่อมเจอวิบากกรรม แต่เข้ามาทดสอบ ถ้าเรามีการงานเราก็ต้องมีอุปสรรค ถ้าเราประพฤติปฏิบัติธรรมเราก็ต้องมีอุปสรรคในทางธรรม พูดง่ายๆว่าเราจะอยู่ในฐานะอันใดก็ตาม ในความเป็นมนุษย์ แต่ที่ยังมีลมหายใจอยู่ชื่อว่า เรามีลมหายใจนะมีตัวการเกิดแล้วไม่ว่าในฐานะอันใดในสภาพอันใดก็ตาม ล้วนตกในความเป็นทุกข์ทั้งนั้น ไม่มีสถานะอันใดเลยที่จะไม่มีทุกข์ เมื่อเรายังไม่เข้าถึง ภูมิธรรมอันบริสุทธิ์ และในขณะที่เราเดินประพฤติปฏิบัติเดินในทางเดินแห่งมรรคในวิถีทาง เมื่อเรายังไม่ถึงในโลกุตตรธรรม มันก็เป็นธรรมดา ที่เราจะต้องรักษาไว้ก็คือใจ ให้ใจเรานี้ ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง แต่ความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนี้ห้ามมันไม่ได้ เพราะว่าความโลภความโกรธความหลงมันเป็นธรรมชาติของกิเลส คำว่าธรรมชาติของกิเลสเป็นอย่างไร ก็คือใจเป็นปุถุปุถุชนมันยังต้องมีอยู่ อ่า คือมันยังต้องมีความโลภอยู่มีความอยากอยู่ ถ้าไม่อยากนี่ก็ไม่เรียกว่ามนุษย์ปุถุชนแต่ไม่เรียกว่าเป็นธรรมชาติของกิเลส แต่ เรามีความโกรธอยู่ แต่ก็เป็นธรรมชาติของกิเลส มีความหลงอยู่ก็เป็นธรรมชาติของมัน พูดง่ายๆว่าเป็นธรรมชาติของจิตที่ยังมีโลภโกรธหลงอยู่ แต่จิตที่ยังมีวิบากแห่งกรรมอยู่เป็นธรรมชาติของมัน อันนี้สิ่งที่เป็นธรรมชาตินี่แหละมันไม่ได้อยู่นอกเหนือกายวาจาใจเราเลย แต่ไอ้โลภโกรธหลงนี้ไม่ได้อยู่ที่ใคร มันอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ มันเป็นสมบัติที่ติดตามเรามา ตั้งแต่ตั้งเราเกิดมา พอติดตามเป็นเงาเรามาไอ้ความโลภความโกรธความหลงเหล่านี้ เราเรียกวิบากแห่งกรรม และเมื่อมันติดตามเรามาจะทำอย่างไร มีทางเดียวก็คือการแก้ไข การฝืนชะตา คือการเจริญสติ เพื่อให้เข้าถึงตัวปัญญาเนี่ย ตัวปัญญาคือแสงสว่างแห่งธรรม ทีนี้ความโลภความโกรธความหลง เนี่ยที่มันตัวเป็นเป็นปิดบัง ดวงจิตตอนนี้ดวงใจเหล่านี้ให้มืดบอด จึงชื่อว่าอวิชชาที่ทำให้เรานั้นต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ งั้นมีหนทางเดียวที่บุคคลนั้นจะไม่เวียนว่ายตายเกิดอีก คือทำอวิชชาเหล่านี้ให้เป็นวิชาเกิดขึ้น อ่าคือไม่เข้าไปหลง นั้นเมื่อเรายังไปเข้าไปหลงในอารมณ์ใดเนี่ย ก็ไม่ได้บอกว่า เราจะไปห้ามมัน แต่ให้เราไปฝึกรู้ในอารมณ์ที่เราเข้าไปเห็นไปรู้ไปหลง หลงเกลียดหลงรักหลงชัง หลงยินดีหลงพอใจ อันนี้เรียกว่าเป็นนามธรรมทั้งนั้น นะ ไอ้ความหลงเหล่านี้เนี่ย มันจึงทำให้เราเวียนว่ายเวียนเกิดอยู่อย่างนี้ เราจะไปตัดวงจรอย่างนี้ได้อย่างไรจะไปหยุดคำสาปเหล่านี้ได้อย่างไร ก็คือเมื่อเรานั้น ไม่ปรารถนาที่จะเกิดนั่นแหละ วงจรเหล่านี้วัฏฏะเหล่านี้ มันจะเริ่มมีการหยุดหมุน หยุดโคจร คือหยุดความนิ่งหยุดความสงบด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาด้วยการภาวนา เช่นว่าหยุดความคิดว่าเมื่อหยุดความคิดอุปาทานขันธ์จะเริ่ม หยุด ไอ้ตัวหยุดที่ว่านี้คืออะไร การหยุดตรงนี้เนี่ยใครจะเอาสิ่งเหล่าใดมาหยุดตรงนี้ได้แห่งวัฏฏะสงสารนี้ แห่งการเวียนว่ายตายและเกิด ชรามรณาพัดพรากเหล่านี้คืออะไร ก็คือมรรค มีองค์แปดเท่านั้น ย่อมาเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา อย่างนี้ นี่แหละคือหัวใจที่จะไปหยุด นะแห่งกงล้อ แห่งการเวียนว่ายตายเกิดได้ ท่านผู้ใดมีภูมิธรรมมีกำลังใจมากอุปสรรคทั้งหลายมันก็จะน้อยลงไปเอง ตามลำดับของมัน นะ นั้นเมื่อจิตเรามีความหมองเศร้าหมองอยู่ก็ให้ระลึกถึงองค์การภาวนา อามานาสติ ระลึกถึงพุทธ อำนาจคุณพระพุทธหรือการภาวนาว่าพุทธ หายใจเข้าโทหายใจออกกำหนดรู้อยู่ที่ใจ ทำความรู้สึกอยู่ที่กายอย่างนี้ แล้วก็จะคลายความหดหู่ความเศร้าหมองความสะดุ้งผวา นั้นคนที่เคยประพฤติปฏิบัติเคยภาวนา แค่อึดใจเดียวเท่านั้นแหละจิตก็จะเข้าถึงความสงบ ความสะดุ้งความผวาทั้งหลายเนี่ย แต่มันก็จะดับหายไปเองแล้วจะรู้ได้ยังไงเราจิตเราเข้าถึงความสงบแล้ว แต่ก็จะมีความซาบซ่า ถ้าเรียกว่าปิติเข้ามาแทนที่ นะไอ้ตัวปิติเหล่านี้แหละมันทำให้จิตเรามีความลัง แต่มันเป็นกำลังแห่งบุญนั่นเรียกว่าเราระลึกถึงบุญ ทำไมจึงชื่อว่าบุญเนี่ยอ้าวการระลึกถึงองค์ภาวนาระลึกถึงพุทธคุณเนี่ย แต่ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้าเป็นบุญหรือเปล่าเป็นบุญที่ไม่มีประมาณเรียกว่าอัปมาโนพุทโธ อ่าเป็นบุญที่ไม่มีประมาณ อ่าเมื่อจิตเราก็ถึงความสงบตั้งมั่นแล้วเราสามารถแผ่เมตตาจิตออกไปได้ในสิ่งที่เรากลัว ในสิ่งที่เราสะดุ้งผวา นะ นี่เป็นอย่างนี้ นะ ดังนั้นแล้วในกรรมฐานเนี่ย แต่ที่เราได้ฝึกไว้เนี่ยให้ไปพิจารณาอารมณ์เหล่านี้ เมื่อจิตเรามีความกลัวเนี่ย แต่ จิตเรามีโทสะทำอย่างไร ให้เจริญระลึกถึงในการเจริญอธิษฐานเมตตาจิต ถ้าจิตเราเกิดความหลง ในวัยให้ระลึกถึงความตายให้มาก นะ ไอ้การไปหลงในวัยคือหลงไปหลงไปเพลินหลงไปในสุขหลงในทางโลกมากจนเกินไป เรียกว่าการหลงวัย อ่าเพราะว่าความวัยตรงนี้นี่มันไม่เที่ยงอ่า เพราะฉะนั้นให้เราลึกถึงความตายมันจะทำให้เรามีสติกลับมาอยู่ที่ลมหายใจอยู่ที่สติอยู่ที่กาย อ่าฉะนั้นพอเมื่อเรามีสติอยู่ที่กายแล้วธรรมเราก็จะมีผุดขึ้นมา อย่างนี้ ฉะนั้นควรพิจารณาอย่างนี้อยู่บ่อยๆ เพราะจิตเหล่านี้เนี่ยมันไม่เที่ยง แต่มันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเนี่ยขณะที่มันเกิดอยู่ อะไรมาเกิดกับเราด้วยต้องดู ขณะที่จิตเราเนี่ยที่มันเกิดเราไม่รู้ได้เลยว่าจิตเรานั้น แต่ขณะที่มันดับไปเนี่ย มันดับไปพร้อมอารมณ์ใด และเมื่อมันเกิดขึ้นมาใหม่ อ่ามันเอาอะไรมาเกิดขึ้นมาด้วย อย่าลืมว่าโอปปาติกะทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยอ่า มันจะเกิดโดยไม่ต้องอาศัย อ่าบิดามารดาหรือกำเนิดในครรภ์ แต่มันอาศัยการผุดขึ้นลอยมาเกิดได้ อ่าโดยอาศัยธาตุขันธ์ในจิตเรานี่แหละของอารมณ์ ดังนั้นเหล่านี้สิ่งเหล่านี้เนี่ย ในขณะที่จิตเรามันดับลงไป เราไม่รู้ในขณะจิตเราดับจิตเราเป็นอารมณ์อย่างไร แล้วเมื่อมันเกิดขึ้นมา มันเกิดมา ถ้ามันดับไปกับอารมณ์ที่เป็นอกุศล เมื่อจิตมันเกิดขึ้นมาใหม่ จิตมันก็เกิดจากอกุศล นั่นแหละก็จิตก็เป็นเรียกว่าจิตมันก็เป็นมาร นั้นถ้าเราเท่าทันอารมณ์ที่เกิดดับอยู่อย่างนี้นี่แหละหัวใจของกรรมฐานมรรควิปัสสนาญาณอยู่ตรงนี้ นะถ้าเราทำอยู่ในใจอยู่บ่อยๆเห็นอารมณ์เราอยู่บ่อยๆเห็นการเกิดดับของความไม่เที่ยงของอารมณ์อย่างนี้แหละ ชื่อว่ามรรค ไม่นานวิปัสสนาญาณก็บังเกิด นิพพิทญาณก็บังเกิด ดังนั้นการที่โยมเจริญศีลสมาธิปัญญา มากมากเข้าแล้ว มีภูมิธรรม พอสมควรแล้วนี่แหละก็ให้พิจารณาอารมณ์ของจิต เป็นที่ตั้งไม่ว่าโยมจะอยู่หน้าที่ใดทำการใด อยู่ในอริยบทใดก็ตาม แต่ให้เจริญกรรมฐานทั้งสี่นี้ ระลึกถึงองค์พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เมื่อเราจิตเรายังมีความสะดุ้งภวังค์มีความกลัว จิตเรามีความหลง ให้ระลึกถึงความตาย จิตเรามีความโกรธ เกลียดความอาฆาตพยาบาทให้จิตตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตาว่าพรหมโลกเทวโลกมนุษย์โลกนรกโลกอธิษฐานบุญกุศล อย่างนี้ ครบหรือยังกรรมฐานสี่ขาดอะไรบ้าง ฉันบอกว่าอารมณ์เมื่อเรายังมี แต่มีภาษามากระทบมีจิตมีความหมู่ความเศร้าหมองให้ระลึกถึงกรรมฐานเพื่อไปพิจารณาอารมณ์นี่เรียกวิปัสสนาญาณ แต่เช่นว่าจิตเรายังมีความมีความเศร้าหมองมีความกลัวให้ระลึกถึงอานาปานสติหรือพุทโธใช่หรือเปล่าจ๊ะ เมื่อจิตเรายังมีความกลัวเหล่านี้ แต่ และเมื่อจิตเรามีความโกรธ หลงโกรธหลงเกลียดหลงชังอาฆาตพยาบาททำอย่างไร ให้ระลึกถึงอธิษฐานบุญการแผ่เมตตาจิตใช่หรือเปล่า เอออย่างนี้ อธิษฐานแล้วก็เราเราหลงอยู่ในวัยทำยังไง หลงในความเพลิน ให้นึกถึงความตาย ใช่หรือเปล่า และกรรมฐานอีกตัวนึงคืออะไร ฮะ และถ้าเรามีความโลภคือความอยาก ให้นึกถึงอะไร นะอันนี้คือตัวสำคัญในพวกโยมที่ยังมีกันอยู่ นะ ต้องนึกถึงอะไร หืม อะไรนะจ๊ะ ครับไหนลองพิจารณาใหม่ดิจ๊ะ ยามใดคราใดเมื่อเรายังมีความความสะดุ้งมีความกลัวความภาวะอะไรนี้ ให้ระลึกถึงอะไร นะองค์ภาวนา ในอานาปานสติ อ่ามีสติรู้อยู่ที่กาย ใช่หรือเปล่า หืม เรื่องมีเมื่อเรามีความโกรธจะเป็นอย่างไร ความอาฆาตพยาบาทต้องระลึกถึงอะไร นะ เออเรื่องถึงการอธิษฐานแผ่เมตตาจิตใช่หรือเปล่า เมื่อเรายังหลงในวัยคึกคะนองเนี่ยหลงในความเพลินในความสุข ให้ระลึกถึงอะไร อืม ไอ้ตัวสุดท้าย ให้ระลึกถึงอะไร เมื่อเราหลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะหลงความสวยหลงความงาม หรือมีความอยาก ให้ระลึกถึงอะไร เออ นี่มันจะขาดไม่ได้เลย แม้เราจะห้ามมันไม่ได้คือเรากำหนดรู้ได้หรือเปล่า ฮะ ให้กำหนดรู้อารมณ์ กรรมฐานสี่อย่างนี้นะ บุคคลใดที่มีพื้นฐานศีลสมาธิปัญญา ย่อมเข้าถึงในอารมณ์กรรมฐานสี่อย่างนี้ได้ นะนั้นบุคคลเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในเพศฆราวาสคฤหัสถ์บรรพชิต นะ อยู่ในวัยใดก็ตามที่ได้มีศีลสมาธิปัญญาแล้ว ย่อมเข้าถึงในกรรมฐานทั้งสี่นี้ได้ ย่อมเข้าถึงการบรรลุมรรคผลได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นขอโยมไปพิจารณา ถ้าโยมไม่พิจารณาเราจะระลึกได้ไหมจ๊ะ ถ้าโยมเอาแต่ฟังอย่างเดียวมันเป็นแค่สัญญาแห่งความจำใช่หรือเปล่า ว่าธรรมะทั้งหนึ่งทั้งแปดหมื่นสี่ธรรมธรรมขันธ์ทั้งหลายจะรู้แจ้งแทงตลอดมันก็คือหนทางเดียวคือการลงมือประพฤติปฏิบัติ ถ้าเราไม่เคยประพฤติปฏิบัติไม่พิจารณาไม่ละ นะไม่มีทางนิยมจะระลึกได้ นะ นั้นอาการเหล่านี้มันเกิดอยู่ในชีวิตประจำวันเราหรือเปล่า ความสะดุ้งผวาความกลัว ฮะ ความโกรธเกลียดเนี่ยหลงรักหลงชังหลงพอใจ เกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาไหม อ่า ความหลงเพลินในชีวิตเนี่ย นะหลงสุขเหล่านี้ เกิดขึ้นเราอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า เรื่องการเราหลงเพลินหลงสุขนี่ก็เรียกว่านิวรณ์อย่างหนึ่ง และความอยากในกามราคะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเหล่านี้เนี่ยทำอารมณ์เหล่าใดก็ตามที่เรายังไปติดพอใจยินดีเนี่ย และเรียกว่ากาม อ่ามคุณเนี่ย ให้ระลึกถึงอะไร ถ้าโยมพิจารณาได้อย่างนี้ นะจนเห็นชัดแล้วแจ้งแล้วในอารมณ์นี้ อารมณ์นั้นจะค่อยดับลงไป เมื่อมันดับได้ นะ มันไม่ได้ดับด้วยอะไรมันต้องดับด้วยปัญญา คือไม่ต้องเห็นด้วยปัญญา ในการจะไปเห็นด้วยปัญญาเนี่ยมันต้องมีศีลไหม ในขณะนั้นต้องมีสมาธิหรือเปล่า จิตตั้งมั่นหรือเปล่า ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นเนี่ยปัญญาจะเกิดได้ไหมจ๊ะ เกิดได้แต่กำลังของปัญญาเนี่ย นะมันไม่สามารถจะไปดับไอ้เหล่านี้ได้ เข้าใจหรือเปล่า ทุกอย่างต้องมีกำลังของมัน ถ้ากำลังมันอ่อน อ่า แม้เหมือนน้ำที่มันมีน้อยมันจะไปดับไฟที่มากได้หรือเปล่า นั้นไฟอะไรที่เรามีมากอยู่ อ่าเราก็ต้องเจริญปัญญาให้มันมากนั่นเอง คำว่ามากเจริญให้มันอยู่บ่อยๆเนี่ยเรียกว่ามาก ถ้าเจริญน้อยมันจะมากได้หรือเปล่า ฮะ การเจริญให้มากคือการสะสม ทำให้เกิดบารมี นะ นั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องทำมันอยู่บ่อยๆแต่นึกบอกว่าโยมจะอยู่ในอริยบทใด นะ มันก็สามารถพิจารณาธรรมนี้ได้ เพราะธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาฉันจึงบอกว่าโยมต้องคอยเฝ้าระวังมันเท่าที่โยมจะเข้าทันมันได้ว่าตอนขณะจิตโยมดับลงไป ไม่รู้เท่าทันในสติแล้วในขณะที่มันเกิดขึ้นใหม่ของสติของ ของจิตเหล่านี้เนี่ย มันเกิดขึ้นมาด้วยอารมณ์อันใด ก็จับอารมณ์นั้นก่อน อุปมาเหมือนโยมตื่นขึ้นมาใหม่ๆอ่ามันจะมาพร้อมกัน ถ้ากำลังที่โยมหลับลงไปด้วยเป็นกุศลจิตที่ดี กำลังกุศลจิตที่ดีเนี่ย พอตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็มาพร้อมกับกุศลของจิต แต่ว่าเมื่อมันมีอกุศลแทรกขึ้นมา กำลังที่เป็นกุศลของจิตนี้มันมีกำลังมากกว่า เราจะเห็นอกุศลที่มันเกิดขึ้นแทรกเข้ามาเมื่อมันเห็นแล้วแล้วก็กำหนดรู้อกุศลนั้นจะดับลงไปเพราะอะไรเพราะอำนาจแห่งจิตที่มีอยู่ มีความทรงตัวเป็นกุศลก่อน มันจะให้ผลก่อนนั่นเอง อกุศลและกุศลเหล่านี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกันแต่คอยผุดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่อย่างนี้ตลอด เวลา แต่คนจะบรรลุธรรมก็อยู่ตรงนี้แหละ อยู่การจะบรรลุธรรมการจะแจ้งในธรรมในมรรคอริยสัจก็อยู่ตรงนี้ อยู่ที่การเข้าไปเห็นอารมณ์ เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปนี่แหละ อ่า ถ้าไม่เห็นอย่างนี้ได้จะไม่เรียกเห็นอริยสัจ อ่า เพราะจิตที่เข้าไปยึดในถือมั่นถือมั่นในอารมณ์ปรุงแต่งอารมณ์เหล่าใดก็ตามแม้ขณะจิตเดียวก็เรียกว่าทุกข์ได้บังเกิดขึ้นแล้ว ภพได้บังเกิดขึ้นแล้วชาติได้บังเกิดขึ้นแล้วชราได้บังเกิดขึ้นแล้ว อ่าอย่างนี้ แต่เมื่อใดเราก็ไปเห็นอารมณ์ของจิตเนี่ยเกิดระดับลงไป ถ้าเราเห็นภพ เมื่อเราเห็นภพแล้วเราไม่ปรุงแต่งในภพของอารมณ์ของจิต ชาติที่จะเข้าไปเสวย มันก็ไม่มี นะเมื่อเราทำภพให้มันดับอยู่บ่อยๆ มันก็ย่อมตัดชาติ ให้มันสั้นลงสั้นลงสั้นลงนี่แหละก็เรียกว่าการย่น นะภพย่นชาติหรือเรียกว่าการตัดสังโยชน์นั่นเอง นะแล้วก็น้อมมาพิจารณาในกายเห็นกายในกาย เห็นว่ากายในกายนี้มีแต่ทุกข์ มีสุขน้อยมีทุกข์มากพิจารณาไป อย่างเรียกว่าการพิจารณาขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเราก็ย่อลงมาเหลือกับรูปและนาม กัน ดูสิ มันเป็นอย่างไร มันไม่มีสุขเลยที่ว่าสุขมันมีอะไรว่ามีทุกข์มากกับทุกข์น้อยอย่างนั้น ไม่มีคำว่าสุข เมื่อเราพิจารณาลงไปน้อมลงไปเข้าไปสู่ในกฎแห่งไตรลักษณ์ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ กายนี้ที่ตั้งอยู่นี้ไม่นานก็ต้องแตกสลาย ต้องผุต้องพังต้องสลาย เราไม่จากกายนี้กายก็ต้องจากเรา เมื่อน้อมพิจารณาอย่างนี้แล้วเนี่ยมันทำให้เกิดอาการปลงเกิดขึ้น จิตมันก็ถึงการอาการปลงเขาเรียกจิตมันจะสลัด เริ่มปล่อยวางในธาตุขันธ์ ให้การแบกหามอะไรของที่หนักที่สุดนี้ ไม่ใช่โลกใบนี้ไม่ใช่สิ่งของที่เราแบกแล้วหนัก ที่หนักคือไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยที่ว่าหนัก เราแบกไม่รู้เท่าไหร่แล้วไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว แบกมันมาคือความยึดมั่นถือมั่นอัตตา หนักที่สุด นะเมื่อเราเราเบาเราวางไอ้ธาตุสังขารกายนี้ได้เห็นว่าไม่ทุกข์ไม่ใช่ของเรา อ่าเป็นเป็นที่อยู่ที่อาศัย ว่ากายเป็นที่อาศัย ให้เราได้มีจิตวิญญาณ มาอาศัยเจริญกุศลเจริญความดี อ่าเป็น สมบัติอันตกทอดจากบิดามารดาปู่ย่าตายาย อย่างนี้